อันนี้ก็ เขาบอกว่า สาวใหญ่แม่บ้าน <laughs> ย่องเงียบเข้าบ้านเขาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มันไม่ได้ย่องเฉยๆนะเอาเงินเข้าไปด้วยตั้ง 60,000 ตอนนี้ตำรวจตามจับได้แล้วนะครับ ก็เงินคืนให้กับเจ้าของไป 50,000 กว่าบาท ยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบครับ เมื่อวานครับร้อยตำรวจเอกณัฐพงษ์แสงมณีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ก็ได้รับแจ้งจากนายขนองไก่แก้วอายุ 54 ปีอยู่บ้านเลขที่ 389 หมู่ที่ 6 ตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ บอกว่ามีคนร้ายมีคนร้ายคนร้ายคนไม่ดีเนาะคนร้ายก็คือคนไม่ดีย่องเข้ามาบ้านมันไม่ได้ย่องเฉยๆมันเอาเงินไปด้วยในกระเป๋า 60,000 โอ้โหนะครับเนี่ยหลังจากตำรวจได้รับแจ้งแล้วก็ไปกันลืมๆนะครับเอาทั้งชุดสายสืบ ชุดปราบปรามชุดอะไรก็ไปกันตรวจค้นกันไปดูกล้องวงจรปิดอะไรกันนะครับอ้าวนายไปถึงที่เกิดเหตุ นาย ขนองนี่ก็บอกเนี่ยมันเข้ามานะผมลงตื่นเช้าขึ้นมาผมก็เข้าห้องน้ำเนี่ย สงสัยมันจะเข้ามาตอนผมเข้าห้องน้ำนะมันมาเอาสตังค์ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยกระเป๋ากางเกงเนี่ยนายขนองเอาให้ดูเนี่ยกางเกง3ส่วนขาสั้น3ส่วนเนี่ยสีขาวเนี่ยเอาใส่ไว้ในเนี่ย 60,000 เนี่ย มาดูอะไรจะแต่งตัวจะเอากางเกงใส่แล้วจะไปทำงานเอาเงินมันหายไปไหนก็เลยแจ้งตำรวจ นะ <laughs> ครับ อ้าวสอบไปสอบมานะครับก็ปรากฏว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่าอู้มันมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเข้าเข้าออกออกนี่แหละครับ เอ้าตำรวจก็ไปดูกล้องวงจรปิดไป ตามดูว่ามันเป็นใครกันแน่ก็ปรากฏว่าสุดท้ายคือเป็นนางบุปผานะครับแน่ บ้านก็อยู่ป่าแมดเหมือนกันแหละครับ ก็เขาก็รับอ่ะเนาะว่าเอาเงินไปจริงอ่ะแล้วก็เอามาคืนให้ 56,600 นายขนองบอกว่ายังไม่หมดนะ ไม่รู้ที่เหลือไปไหนเนาะ ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีถูกจับถูกดำเนินคดีไปแล้วนะครับ ผู้ที่ย่องเบา ย่องเบาในเคหสถานทั้งกลางวันกลางคืนแล้วก็ลักทรัพย์ด้วยเนี่ยนี่ มันเป็นอย่างนี้เนาะ ยามนี้วิกฤตนี้คนก็หาเงินไม่ค่อยได้อะไรมันก็พุ่งขึ้นมาในสมองอันไหนเอาได้ก็เอากันไปก่อนอย่างนี้นะครับแต่ไม่ดีเนาะทำผิดกฎหมายไม่ดีนะครับ
ตัง60,000นะ ได้50,000 50,600 50,000นะ จะ60,000เล่นเนาะ56,600เนี่ย
อ่า